สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรุ่งทิพย์ชาแนลนะคะ พี่น้องค่ะ นี่เด้อนี่ค่ะ เห็นบ่ สังเกตดูมือรุ่งทิพย์นะคะ รุ่งทิพย์กำลังหาปูเด้อจ้าเด้อนะคะ กำลังหา วิถี ชีวิต บ้านๆนะคะ ทุกคนค่ะ รุ่งทิพย์กะ ทำการก่อนเนาะช่วงนี้ก็คือว่า ปูเริ่มหายากแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ปูเริ่มหายากแล้วนะคะ อันนี้คือ หาอยู่หากินตาม วิถีชีวิตบ้านๆของเรานะคะ ก็คือว่า ปูนาเริ่มหายากแล้วนะคะ เฮากะ หาอยู่หากินตามวิถีนั่นละจ้ะเนาะพี่น้องจ้า เริ่มจะหายากไปทุกขณะนะคะ ปูนาเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ ส่งกำลังแรงใจเนาะ โตบ่ค่อยใหญ่ละละจ้าพี่น้องจ๋าเนาะ ถ้า บ่ว่าลูกสาวลาอยากนี่ลุงทิพย์กะบ่หาได้พี่น้อง นะคะ ลุงทิพย์กะสิบ่หาได้เพราะว่า หายากนะคะ หายากแต่ว่าก็ เอาจักหน่อยเนาะเพราะว่า นี่คือชีวิตบ้านๆนะคะ ชีวิตบ้านๆของเราเนาะถ้าต้องหาอยู่หากินแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของเฮาเนาะค่ะเนาะ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกร ชาวนาของเฮานะคะ หลังจาก เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนาะ ก็หาอยู่หากินจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าหาอยู่หากินตามวิถีชีวิต นะคะ ลุงทิพย์กะ ทำการหา ปูนะคะ หาปูนาเนาะเพราะว่า สืบเนื่องว่าลูกสาวหลาว่า ป้าจ๋าอยู่ไหนเพิ่นเนาะ ป้าจ๋าหนูอยากกินปูว่าซั่นเนาะ ก็เลยต้องมาหา เพราะว่าหยัง ก็คือ ถ้าสั่งเขาซื้อเขา กับบ่มีนะคะแบบว่า คือว่าเพิ่นหายากแล้วแม่นบ่ หายากแล้วบัดนี้คนซื้อหลายกว่าคนหา คนซื้อหลายกว่าคนหานะคะ ลุงทิพย์ก็เลยต้อง มาหาเองนะคะ หาไปถาลูกสาวหล่านะคะ เพราะว่านี่แหละก็คือเป็นวิถีชีวิตบ้านๆของเฮาเลยได้พี่น้องเป็นชีวิตบ้านๆเลยได้ว่า เฮาเนาะ เฮาต้องหาไว้ให้ลูกให้หลานให้คนที่เฮาฮักแหมพี่น้อง นะคะ นี่ละ ทุ่งนาเลยเด้ค่ะเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆ รุ่งทิพย์ก็มาบ่ทันดนนะคะ มาบ่ทันดนก็สิเอาให้เบิ่งเนาะ ได้บ่ทันหลายดอกจ้ะ นี่เด้อ หาอยู่หากินนะคะ หาอยู่หากินตามวิถีแบบว่าบ้านๆ เลยได้จ้ะนะคะ รุ่งทิพย์ก็จบแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตหาปูนาก่อนเด้อค่ะ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิต ชีวิตบ้านๆ ของเรานะคะ ก็ฝากให้กำลังใจรุ่งทิพย์ชาแนลเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ